สวัสดีครับผม โอ้โอ้ช่างเขียวโอ้ พา ท่านเปาบุญจินมา เยี่ยมเยือนทีมงานโอ้โอ้มือช่างเขียว โอ้
กี่คนไหนนี่
ไม่รู้
โอ้ไกลเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
เอาตูนายเจอเนี่ยเลยมาจากการได้ไง
โอ้เธอกี่อ้อยลูกน้องเธอเนาะ
โอ้สวัสดีครับ
ทำไมบูแทะ
หรือว่ายังไม่ถึงที่หมายนะนี่
บูเลยมันต้องบูยังไม่ถึงที่หมายประมาณอีก
ต้อง
กิโลนึงอ่ะ
ว้า
กิโลนึงอันนี้ลงตรงนี้บ่
ลงตรงนี้มันไปไม่ได้
โอ้เอาลงดู
แล้วมันต้องเกาทางไปด้วย
โอ้อีกกิโลนึง หลับเปล่าเอ้ย
เดี๋ยวโชว์ไอ้ท่ายากให้หน่อยสิ
อีก1 กิโล
อู้ทำไมอู้ไกลอยู่นั่นเนี่ยพี่มิม
มีที่ขุด
อู้หาดินยากมากเลยเนาะพันกด
หาดินยากครับบ้านกวดหายาก
ช่างเขียวก่อนลงเทเลอร์ต้องใส่คาถาไหม ต้องใส่คาถาอันนี้ไหม
เดี๋ยวลงไม่ใช่
ไม่มีเลย ยังไม่ได้เรียนเลย เข้ามาไกลพอสมควรครับ เข้ามาไกลพอสมควรแล้วก็
ไม่พอสมควรเข้ามาไกลมาก
ไกลมาก
อันนี้ก็ผมขุดเนี่ยตอนนี้เครื่องพังเนี่ย
ถ้า อ๋อ
แล้วรถทำไมมีแต่อะไร
โอ้
เล็กขี้เล็กขี้
สวัสดีครับ
แซมคนดังมากเลยเนี่ย คนดังมากเลย
ว้าวว้าว โอ้โอ้ถ้าบอกแซมมาดิว้าวว้าวว้าวเลยแหละ <laughs> มีมือปืนขับรถครับ แหมมิมเข้ามาเมื่อกี้ดิ เบียดต้นไม้มาเลย <laughs> แซม ปาวุ้นจินมาเยือนทีมงานป๋าตุ้งนะครับ ทีมงานดาบตุงอู้อู้
ครั้งแรกเลยบอก
เสี่ยสุนไม่เคยมานะครับมีแต่ ดาบตุงเข้าไปหาที่บ่อนะครับไม่เคยมาเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามา อู้อู้อู้ อุ้ย แซมได้ไปครับรถดำ ได้ไปครับรถดำ อ๋อ อ๋อตะสุน บ้านตะสุนเนี่ยขับรถดำอ่ะ
ไหน
ยันเวียงนะ พี่เวียงนะ
ฮะ
พี่เวียงนะ
<laughs> ตะสุนงง
เวียงบ้านตะสุนนะ
เอาเรื่อง
เวียงหน่อย
มาถึงนี่นะ
มาตรงนี้เลย
นั่นแหละ
ผม
แล้วมันมาได้ไง
คุณมาอะไรดู
นี่เลยนี่เลย
ว่าเวียง แล้วมันทำให้กำนันไงเนี่ย
อ้าวงงงงไปซึ่งงง
ซุนงงเลย
งงไก่เวียง
อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะ
โอ้อาเวียง
เฮ้ย รถไทยขับสองคนป่ะ
เอา นั่นไม่ยุ่งมาแต่ใดล่ะ น้องมิ่นเหรอน้องมิ่นไง
เอ็น
น้องมิ่ง
ลี่
น้องมิ่งแจ่มใหม่มาดอก
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย พามาหา ผู้กองมิม
ได้ลูกน้องใหม่เขาดีใจไอ้เวียงก็ต้องกลับบ้านทุกวันนะบอกให้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เห็นไปทุกวันอ่ะ
เสร็จเลย
กลับไม่ลงมันต้องเอารถกลับบ้านทุกวัน
บ้านเดียวกันครับ
เออ
หมดติดต่อไว้
อาบัวอาเจีย
ใบพัดหม้อน้ำแตกครับ
เป็นบอล
เพิ่งทำเสร็จ
ตรงนี้ไอ้
อันนี้เปิดบ่อใหม่เลยป่ะแซม
ทำไง
เมียน บอไหมครับ
ทำให้ ครับ มาเป็นไงครับ
โอ้
อย่างเกิน
นี่ครับขับไมโครต้องเกาทางไปด้วยทำทางไปด้วย ทางนี้ยังไม่เคยเข้ามาวิ่ง น่าจะไปเปิดบ่อใหม่เลย
โอ้ไปเปิดทางเขาแล้วก็หาเรื่องอีก
ขุดขั้นแดนเขาเด้อเจ้า
ว่าเอ้ยเธอจับเรานี่กาไม้วนเวียนก็แบบ
โอ้
แม่น่ะ
<laughs>
ว่าจะได้วิ่ง
กิโลหนึ่งเหรอ
ฮะ ไม่บอกว่าเขาไป
พี่มิมบอกว่าเขาไปอีกเป็นกิโลนึงแล้วเกือบกิโลนึงอ่ะ
ผมยังไม่เห็นบอกบอเลย โอ้ แม่นบอก
น่าจะหลายร้อยเมตรอยู่
เขาไปเกือบเป็นกิโล ผมยังไม่เห็นบอเลยนะ
แต่ก็พยายามนารูบอโยนมาหน่อย
ดึงเดเวียน บอตัวบอตัว
จะร่วมคุยกันอยู่ เอ๊ะยังอยู่
ปาตุงไปไหนอยู่
อันนี้ขับรถ
เข้าไปอีกเดี๋ยวเข้าไปอีกเป็นกิโลนู่นนะ
นี่จอดไปนี่แหละ
เฮ้ย แซมเลน
แซมแลน
เฮ้ยแซมเลนมาใครวะ น่าแซมเลน
ลิลลี่ลิลลี่
ลิลลี่ <laughs> แซมเลนนี่ไม่ธรรมดาครับ เฮ้ย
ทางไหนแล้วเนี่ย
โอ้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 
หายแล้ว เราจะไปยังไงเนี่ย
เอาบอกแซมแลนเอาแซมแลนเอาหมดปลาเลยแซม
มาเลย
หมดปลาเลย เลย
เฮ้ยจรวดไปไหน
เอ้าโอ้โอ้ตาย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 
โอ้แย่ตายแย่ตายแย่ตายโอ้ ว่าแซมสบายกี่เลย ว่านี่ โอ
ตาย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 ้ตาย
แซมเอ้ย
เราจะไปส่งให้ถึงที่
ตามเราตามดูว่าเขาไปไหนกัน
ว่าแซมเลนโอ้เจ็บไหมท่าไม่เจ็บไม่น่าเชื่อจากเพลงโน
น้องอะไรวะ
ไม่รู้ ไอ้แซมมาพาเด็กที่ไหนมา
น้องลิลลี่เมื่อกี้บอกว่าน้องลิลลี่ แซมพาน้องลิลลี่เข้าป่า
โอ้ยยังยับ โอ้ไกลมากครับเข้ามานี่ ลุยป่าลุยดงเข้าไปแคบๆเลยนะนี่ โอ้ เป็นแต่ยากแต่วะ อู้เหรอ แม่นี่เราเข้าไปยังไม่ถึงบ่อเลยครับ ระยะทางนี่ จากนี่ออกไปถึงลาดยางนี่น่าจะ มี2 กิโลครับอุ้ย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 ห่วยห่วยห่วย ไอ้เขียวจะเห็นอย่างดีๆด้วยนี่ โอ้ไมโครสวิงไปติดต้นยูคาเลยครับ โอ้ นี่ครับกว่าจะได้ดินนะครับนี่ ไม่ใช่ง่ายๆเลย มา ตรงนี้ต้องเอาออกนะเนี่ยพุ่มๆเลย โอ้ย ระยะทางนี่ต้องเข้าไปอีกประมาณ500 เมตรได้มั้ง ดูครับ ว่าจะเข้าไปถึง ไม่เอาออกไปเลย โอ้ทางเขียว โอ้กว่าจะได้ดินลำบากมากครับ โอ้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  ต้องเอาออกครับ คืออะไรงี้ แบนเอิร์ดเติร์ด <laughs> ผลักออกอย่างเดียวครับ ต้องเข้าไปอีกครับโอ้ ไม่ใช่ไกลๆเด้นี่
อ๋อเนี่ยครับผมกำลังย้ายบ่อมาครับ
ครับผม
อ๋ออ๋อเป็น อ๋อป่วยป่ะครับ อ๋อ
เปื่อย เปื่อยเหรอ
เปื่อยน่าจะเปื่อย รีบมาแล้วครับเขาวิ่งได้คนละสองเที่ยวแล้วครับ
<laughs> โอ้ย
ครับครับครับรีบมาแล้วครับ ครับครับ
แซมตื่นตะสุนกันนี่พาน้องลิลลี่ขี่รถหมุนปลาเลยครับนี่
หมุนป้ายอย่างเดียวครับ
สายหมุนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงต้องสู้นะเว้ย เราไปถึงจุดหมาย
คนทางอีกยาวไกล
คนไทยยาวไกล
มานี่
โอ้อันนี้แฟนคนขับรถไถ
ว่าแต่วิ่งสวมรอยอ่ะนี่
เสนุน
ว้าเชฟวิงอ่ะรูปรอ
โอ้
โอ
พอเอ้ย
ตั้ง แซมวิ่งกัน้นะว่า
ไม่ได้รูปหล่อขนาดนั้น
คนที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหมน่ะ
นี่รีบบอกเลย
มีแฟนคนที่เท่าไหร่แล้ว
อย่าเซฟ ว้ารูปหล่อไม่ใช่ธรรมดานะนี่แซมวิ่ง
เจาะลึกเลยนี่คุณแผนคุณช้างโซนบ้านกรวด
คุณแผนเมืองบ้านกรวด
อันนี้คุณแผนไฮจี
ไปงั้นเราไปต่อดีกว่า
ไปไหม
โอ้แซม ขี่มอไซค์หมุนปลาหมุนดงเกินสิมาหอดครับ
มาฮอดก็กินข้าว
2-3 โล
น้ำมันหมดเครื่องถังแล้วครับ
เที่ยง
น้ำมันเกือบหมดละ
เฮ้ยมาถึงก็กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเสร็จก็พอดีข้าตรงนี้
ครับเที่ยง
กว่าจะทำทางคำพอดีกินข้าวแรง
ต่อแรก
รถผ้าอะไร
กลับบ้านก่อนกลับบ้านเลย
โอ้ยบ่หอดบ่ง่ายดอกพี่น้อง
ผ้าอะไร ผ้าอะไร
ไม่ค่าครับเป็นนี่น่าจะ
ใบปัดดิน
ไปผัด
โอเคครับผมเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ